พวกนายมีเงินหรือเปล่าฉันไม่มีเงินติดตัวเลยขอเงินสักล้านหนึ่งเลยก็ได้นะเพราะฉันไม่มีเงินติดฉันมีแค่20นะ โอ้ฉันก็ไม่มีเลยฉันมี เป็นล้านเป็นแสนเลยนะ โอ้โห เอาก็เอาไปเถอะนะ เอาก็ได้แต่ว่านี่ของกัน ตายเลย โอ้ไม่เธอดิมันฆ่าเพื่อนเราอะ เราจะแปลงร่างนะ อ๋อจะฆ่าปอดจอ ทำไรนะ เราต้องตายซะชั่วร้ายยบ ยบยบยบ เฮ้อ โอ้โหหายครึ่งเลยโอ้จะทำไงดีล่ะ เออ กูปิ้งโอเคที่กลับมาเหมือนเดิมแล้วพวกนายก็ช่วยฉันใช่ไหม